เริ่มจากน้ำปลาเลยลูกหนูใส่ไปเลยนี่วันนี้แม่จะยำเยอะใส่อย่างนี้เลยนะ จากนั้นใส่น้ำตาลลงไป แล้วหนูต้องคนน้ำตาลกับน้ำปลาให้มันละลายเข้ากันก่อน ใส่น้ำมะนาวไปเลย นี่นะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วหนูตักพริกใส่ลงไปเลย
Okay.
นี่เลยโอ้โหหนูจะบอกโอ้โหทำไมแม่ใส่พริกเยอะต้องอย่างนี้เลยเดี๋ยวมันไปจางรสตรงนั้นอีกโอ้เดี๋ยวไม่อร่อยลูก นี่อ่ะแม่จะยำแล้วนะโอ้โหแม่รู้สึกว่าจานมันจะเล็กกว่าของแม่แล้วเนี่ย